สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับสู่การ Art Talkative กันอีกครั้ง อันนี้ก็จะมารีวิวหนังกันนะครับ จริงๆวันนี้เนี่ยผมกะอยากจะรีวิว Prey ก่อนนะครับ หนัง Predator ย้อนอดีตเนาะแต่ มันมา2โมงนะครับ ก็คือแรกคิดว่ามันน่าจะมาแบบวันที่5คือเหมือนเที่ยงคืนเลยสุดท้ายก็ ช่วงตอนคลิปของผมช่วงบ่ายไง หนังสตรีมมิ่งช่วง2โมงก็เลยอ่ะเอา 13 Lives ก่อนได้ดูก่อนช่วงเช้านะครับ ซึ่ง 13 Lives ก็เป็นเรื่องที่คนไทยหลายคนก็น่าจะรู้เนาะมันทราบจากเรื่องจริงเหตุการณ์ ที่เด็กๆ 13 คนเนี่ยอ่ะนักฟุตบอลกับโค้ชเนี่ยถูกขังอยู่ในถ้ำเนื่องจากฝนตกใช่ไหมซึ่งมันก็มีหนังไทยมาก่อน The Cave เนาะแล้วก็มีสารคดีของ Disney Plus National Geographic อย่างThe Rescue นะครับคราวนี้ก็เป็นหนังแบบ production แบบหนัง MGM นะครับกำกับโดยผู้กำกับรางวัลออสการ์รอนฮาวเวิร์ดนะครับที่ผลงานที่ทำให้เขาเนี่ยเคยได้ออสการ์อย่าง A Beautiful Mind เนาะเรื่องนั้นเนี่ยผมก็ชอบมากๆนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันควรจะฉายลงนะ แต่ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยมันก็ไปลงสตรีมมิ่งใน Amazon Prime นะครับ Prime Video ถ้าใครจะไปดูก็ไปดูกันได้นะครับ ซึ่งแบบว่าก่อนว่าคลิปเนี่ย ความส่วนตัวเนี่ย จะมีการ spoil ซึ่งเอาจริงคนแต่ละคนก็น่าจะพอรู้เรื่องราวมันเป็นยังไงเนาะอันนั้นเนี่ยผมก็จะพูดถึงเรื่องราวของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงๆนะครับ ว่าหนังเนี่ยเขาทำออกมาเนี่ยมัน เทียบเหตุการณ์จริงเนี่ยมันขนาดไหน แล้วก็อาจจะเปรียบเทียบกับ The Rescue ซึ่งเป็นสารคดีด้วยบางส่วนนะครับเพราะเหตุการณ์เป็นเหตุการณ์เดียวกันเนาะ แต่ว่าแน่นอนความเป็นสารคดีเนี่ยกับความเป็นภาพยนตร์เนี่ยมันก็มีความแตกต่างกันในการเล่าเรื่อง ผมก็จะพูดถึงมีการเปรียบเทียบนิดๆหน่อยๆนะครับ ซึ่ง ด้วยความที่13 Lives เนี่ย production Hollywood เนี่ยเราก็เห็นแบบดาราไทยที่คุ้นหน้าคุ้นตา ดาราฝรั่งที่คุ้นหน้าคุ้นตานะครับ ซึ่ง ผมคุ้นหน้าคุ้นตาดาราไทยหลายคน แต่เนื่องจากผมไม่ค่อยได้ดูหนังไทย ผมจึงจำชื่อใครไม่ค่อยจะได้นะครับคือแบบเฮ้ยผมเคยคนนี้นะ แต่ผมจำชื่อไม่ได้ขออภัยด้วยนะครับ อย่างดาราฝรั่งเนี่ยอ่ะผมรู้จัก 3 คนด้วยกันนะครับ อย่างเด่นๆเลยคือวิโก้มอร์เทนเซนที่เล่นเป็นอารากอน The Lord of the Ring คอลินฟาเรลที่ล่าสุดก็เล่นใน The Batman นะเล่นเป็นตัวเพนกวินนะครับ แล้วก็ตัวโจเอลเอ็ดเกอร์ตันนะครับ ที่เล่นในแฟรนไชส์ Star Wars เล่นเป็นลุงโอเว่นใช่ไหมลุงของลุคสกายวอล์กเกอร์นะครับอ่ะสาวเนี่ยผมพอจำหน้าเขาได้นะครับ เรียกว่า production ใหญ่สมควรนะครับ ในเรื่องข้ามแล้วกันเพราะบอกไปแล้วเนาะคิดว่าแต่คงจะรู้นะครับ สิ่งที่ชมอย่างนั้นก็คือในเรื่องเนี้ย เราเนี่ยค่อนข้างแน่นมากในแง่ของข้อมูลแล้วก็ความถูกต้องของฉากสถานที่ production เรียกว่าไงนะ วิธีการช่วยเด็กนะครับ เรียกว่าใครดูสารคดีหรือตามข่าวมา หรือว่าความถูกต้องของมันเนี่ย ไม่อยากเรียกของต้องเรียกว่า ยังไงนะ ความอัดแน่นข้อมูลเนี่ยมันเยอะมากๆนะครับ เราจะเห็นการทำงานทุกรูปแบบบอกเลยว่าทุกรูปแบบนะครับขณะที่ว่าในสารคดี Rescue ที่ว่าละเอียดแล้วเนี่ย ในหนังมันมีประเด็นที่สารคดีไม่พูดถึงแต่ในข่าวมีนะ อย่างเช่นอะไรนะการนอกจากการสูบน้ำออกเนี่ย น้ำที่สูบไปเนี่ย มันไปไหน มันก็ถ้าเกิดเราไม่จัดการน้ำดีเนี่ยมันก็ไหลลงถ้ำต่อใช่ไหมแล้วเกิดใครดูข่าวก็จะเห็นว่าชาวนาพื้นที่เนี่ยยอมสละไร่นาตัวเองเนี่ยเพื่อให้น้ำถูกสูบเนี่ยไปท่วมพื้นท้องนานะครับซึ่งใน Rescue เนี่ยไม่เล่าส่วนละเอียดแต่ในหนังเนี่ยมีการเล่าส่วนนี้ด้วยนะครับก็ถือว่าชื่นชม และสิ่งที่ถือว่าโอ้โหเป็นอะไรที่เจ๋งมากๆบอกได้เลยว่ามัน เหลือเชื่อเกิดใครดูเนี่ยหลายคนจะไม่เชื่อว่าหนังนี้ไม่ได้ถ่ายทำในประเทศไทยนะครับถ่ายทำในออสเตรเลียแต่พวกฉากสถานที่เหล่าเอ็กซ์ตร้านักแสดง อุปกรณ์งานสร้าง production รถที่แบบมีสัญลักษณ์คนไทยมีร้านขายของคนไทยนักแสดงคนไทยเอ็กซ์ตร้าคนไทย คืองานละเอียดมากนะครับซึ่งผมเชื่อว่าเขาต้องมีการใส่เทคนิคพิเศษ CG แหละเพื่อทำให้รู้ว่ามันจะอยู่ในประเทศไทยนะครับอย่างหลายฉากที่แบบอะไรมี background เป็น เขานางนอนเนาะเพราะเขานางนอนมันจะเป็นรูปเหมือนผู้หญิงนอนอยู่ไงเราก็จะเห็นว่ามันมีฉากแบบนั้นด้วยซึ่งคิดว่าถ้าเขาไม่ถ่ายในไทยบางส่วนเนี่ยก็ต้องมีการแบบมีการ post production เอานักแสดง Hollywood เนี่ยไปอยู่นี่แล้วมี green screen ใส่เข้ามาก็เป็นไปได้นะครับ หรือว่าในแง่ถึงพิเศษหลายฉากเนียนพอสมควรแต่บางฉากแล้วก็บอกเห็นเลยว่ามันเป็นฉากแบบ มีการตัดต่อใส่เข้ามามีการ composition ใส่เข้ามาอย่างไอช็อตที่แบบเราเด็กๆเข้าไปในถ้ำนะครับฉะนั้นเนี่ยยังพอสังเกตอยู่ว่าเอ้ยอันเนี้ยมีการใช้ special effect แต่มันน้อยเล็กน้อยมากเรื่องทุกอย่างเนี่ย ผมชื่นชมพวก production design มากว่ามันโคตรเนียนนะครับ คือถ้าเกิดออสการ์ แต่ออสการ์ช่วงนี้เนี่ยเขาก็เริ่มเรียกว่าไงนะเปิดกว้างมากขึ้นกับหนังสตรีมมิ่งเนาะ ผมคิดว่ามันมีโอกาสชิงในแง่ของ production design นะครับเพราะว่ามันมีความเป็นไทยสูงมากๆจนเราแบบไม่อยากจะเชื่อว่านี่คือหนังที่ถ่ายในต่างประเทศอ่ะ มันไม่ได้ถ่ายไทยนั่นแหละ เรียกว่าเนี่ยชมจริงๆนะครับแล้วก็ความละเอียดเนี่ยก็คือนักแสดงคนไทยด้วยความเหตุการณ์เนี่ยเกิดในภาคเหนือใช่ไหมนั้นนักแสดงเนี่ย เรียกว่าคือภาษาเหนือเต็มรูปแบบนะครับก็จะมีนักแสดงที่แบบยังไงตัวละคร เหล่าบุคลากรที่อ่านมาจากภาคอื่นเนี่ยก็พูดภาษากลางของตัวเองใช่ไหมแต่แบบเหล่าชาวบ้านเหล่าพ่อแม่เด็กเหล่าเด็กๆเอง เขาพูดภาษาเหนือกันซึ่งปัญหาก็คือใน Amazon Prime เนี่ยมันมีซับไทย แต่ซับไทยมันจะไม่ขึ้นก็ต่อเมื่อตัวละครพูดไทยอ่ะคือตัวละครพูดไทยมันไม่มีซับไงแต่ปัญหานิดหน่อยก็คือ ภาษาเหนือผมก็บางทีก็ไม่ชินบางทีก็ฟังไม่ออกไงว่าเขาพูดอะไรกัน <laughs> และซับมันไม่แปลด้วยนะครับบางทีต้องเปิดซับอังกฤษแทนไงว่าเขาพูดอะไรกันวะ ก็นอกคนภาษากลางจะอยู่ผมเป็นลูกคนอีสานแต่ขนาดผมฟังคนอีสานพูดเองบางทีผมก็ยังแบบ อีกทีสิ <laughs> นะครับเรียกว่านี่ไม่ใช่ความผิดของหนังความผิดของผมเอง <laughs> คือมันเนี่ยคือความถูกต้องข้อมูลไงนักแสดงเนี่ยมีการพูด แบบภาษาถิ่นของตัวเองกันนะครับ แล้วก็ เรียกว่าชื่อผู้กำกับก็คือเขากำกับนักแสดงไทยได้ดีนะเพราะว่าครึ่งนึงขนาดนี้เนี่ยเป็นหนังคนพูดภาษาไทยหมดเลยไง หรือว่าถ้าเกิดสมมติเราไม่ดูเครดิตเนี่ยเราเกือบจะคิดว่าเป็นหนังไทยเลยซ้ำนะถ้าเกิดแบบตัวละครนำเนี่ยไม่ใช่แบบดาราฝรั่งอย่างพวกวิโก้มอร์เทนเซนเนาะ แต่เราเห็นว่าบุคลากร extra ดาราสมทบเนี่ยคือเป็นคนไทยหมดเลยนะครับแล้วการแสดงเนี่ยแม้อาจจะไม่ได้ดูหนังหรือละครไทยมากแต่ก็เราว่าบท ทั้งบทภาพยนตร์ทั้งการแสดงดูเป็นธรรมชาติเหมือนคนพูดกันน่ะเพราะบางครั้งเราจะเห็นว่า คนเราเนี่ยบางทีเขาไม่ได้พูดแบบคล่องปือขนาดนั้นเวลาแบบคนเขาเจอปัญหาเนี่ยที่บอกเขาช่วยเด็กไงบางทีคนคุยกันเนี่ยก็มีการ อ้ำอึ้งกันไงคือ ไม่รู้ที่อ่านมาคนจะมองว่าเล่นแข็งแต่ผมคิดว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งของเหตุการณ์ชีวิตจริงนะบางทีแบบ เรากำลังช่วยชีวิตเด็กอยู่มีชีวิตเด็กเป็นเดิมพันแล้วบางที คนพูดกันเนี่ยก็มีการแบบเหมือนไม่มั่นใจสิ่งตัวเองจะพูดนะครับว่าสิ่งตัวเองพูดเนี่ยมันจะเหมือนจะช่วยเด็กได้หรือไม่อะไรแบบนั้นนะครับ หรือว่าดาราไทยที่รับบทเป็นบุคคลที่มีอยู่จริงเนี่ยเล่นได้ดีทุกคนนะครับคือชื่นชมมากอ่ะจุดเด่นของหนังก็คือรายละเอียดของหนังรายละเอียดของข้อมูลที่เหมือนทางเขาเขียนบทไป research มา แล้วก็อะไรอ่ะ ขั้นตอนในการช่วยอ่ะขั้นตอนการช่วยมัน เนียนมันแน่นมากๆนะครับและไอ้ความแน่นนี่มาสู่ข้อตินิดๆหน่อยๆนะครับด้วยความที่ตอนแรกผมคิดว่า 13 Lives มันเป็นภาพยนตร์ สร้างจริงทุกเรื่องเนี่ยมันไม่จะเป็นมันต้องเหมือนจริงแบบ 100% นะครับอย่างน้อยอ่ะ เหมือนจริง 80% อีก 20% อาจเป็นการปรุงแต่งเพื่อสร้างอารมณ์ร่วมให้เราอินเนี่ยและนี่คือเหตุการณ์แบบโลกที่มีแบบวีรบุรุษหลายคนนะครับตอนแรกคิดว่า เขาคงจะบิ้วอารมณ์ให้เราแบบโอ้โหซาบซึ้งในการเสียสละซาบซึ้งในสิ่งที่คนเหล่านี้ทำแต่ปรากฏว่า ผมไม่รู้เป็นข้อเสียหรือเป็นความตั้งใจนะเพราะเหมือนเขาตั้งใจให้หนังเนี่ยมันเนิบมากๆไม่ใช่เนิบทางไม่ดีนะเรียกว่าคือเขาถ่ายทำแบบ realistic อ่ะคือไม่มีการปรุงแต่งทางอารมณ์เลยนะครับหนังเนี่ยมีการใช้ดนตรีประกอบแล้วอารมณ์น้อยมากดนตรีส่วนใหญ่เนี่ยใช้เหมือนกับบรรยากาศเฉยคลอกับบรรยากาศฝนตกเฉยๆแต่ไม่มีการใช้แบบโอ้น้ำมันซัดเข้ามาแล้วแล้วเกิดเป็นหนังทั่วไปเนี่ยมันต้องมีดนตรีแบบ แบบดนตรีกดดันเนอะไหมแต่นี่คือแบบ หนังมันเหมือนไหลไปตามธรรมชาติอะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอะพวกเขาช่วยได้พวกเขาอาจจะมองเป็นฮีโร่แต่หนังไม่ได้เล่าให้เราปูว่าโอ้โหคนนี้คือแบบวีรบุรุษอะไรขนาดนั้นซึ่งก็มาสู่แบบ เรียกว่าไงน่าเสียดายเนาะอย่างการเสียชีวิตของคุณสมานใช่ไหมที่ในสารคดี Rescue เนี่ยโอ้โห ผมร้องไห้อ่ะเพราะเราเห็นว่านี่คนจริงๆที่มาสัมภาษณ์ไงคือภรรยาผู้เสียชีวิตเนี่ยผู้คนเหล่าคนที่เหมือนเคยร่วมงานกับเขาไงแล้วก็มีการปูมาสมานตัวจริงเนี่ยถ่ายวิดีโอมาแล้วก็มาพูดเขาจะไปช่วยเด็กไงเราเห็นคนจริงมาเราร้องไห้ ตอนแรกเราคิดว่าในหนังเนี่ย มันต้องมีการปรุงแต่งให้เราอินกับเขามากขึ้นแต่ปรากฏว่าด้วยความที่เขาตั้งใจทำให้หนังมันดูเป็นธรรมชาติที่สุดให้มันดู realistic ที่สุดเนี่ย ทำให้การเปิดตัวของตัวละครคุณสมานเนี่ยเป็นอะไรที่เหมือนอ่ะโผล่มา คือถ้าเกิดเป็นคนไทยที่รู้จัก คนคนนี้อ่ะคุณสมานเนี่ยเอารู้จักเขามาดูจากข่าวดูจากคดีเนี่ยเราก็อินกับเขาได้ไม่ยากแหละเพราะเราเจอว่า หนังเนี่ยมันถ่ายฉากการเสียชีวิตของเขาเลยไงว่าเขาจมน้ำยังไงนะครับแต่ผมกลัวว่าคนฝรั่งเนี่ยคนที่เขาไม่ได้รู้เรื่องขนาดเนี่ยคิดว่าอาจจะไม่อินเท่าที่ควรนะครับเพราะแบบเขาผมมาแบบผมมาแบบเป็นคนที่ดู ร่าเริงเนี่ย เราจะจำได้การแต่งตัวดูแตกต่างจากหน่วยซิลทั่วไปอดีตหน่วยซิลทั่วไปมันแค่นั้นไงและพอเขาจมน้ำเนี่ยเรารู้สึกเสียใจที่เขาตายแต่อารมณ์ร่วมมันก็ จะไม่ได้เท่าที่ควรคือมันสู้สารคดีไม่ได้ซึ่งมันก็ตลกดีปกติเนอะแม้สารคดีมันควรถ่ายทอดความสมจริงเราเห็นความสะเทือนใจแต่หนังเนี่ยมันไม่ควรจะปรุงแต่งให้มันสะเทือนใจยิ่งกว่าสารคดีแต่นี่คือมันตรงข้ามไงหนังพยายามให้มันดูแบบ realistic ที่สุดนะครับแต่สารคดีเนี่ยโอ้โหแบบเราอารมณ์มากคือแบบเราอินอ่ะในสารคดี Rescue เขาทำมาดีมากคือเราอินกับสถานการณ์และตอนจบเราก็แบบภูมิใจกับสิ่งที่แบบทุกๆคนทำนะครับไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือคนต่างประเทศ ส่วนหนังนี่คือโอ้โหแบบ realistic เหตุการณ์อ่ะจาก A ไป B ไปเรื่อยไปถึงตอนจบ มันทำให้อาจเป็นข้อติของหลายใครหลายคนที่ว่าหนังมันดูเนิบเกินไปนะครับในแง่ของการปรุงแต่งอ่ะ เพราะแบบหนังอะเนาะมันก็ควรจะมีอะไรแบบนี้นะครับแต่คิดว่าคงเป็นการตัดสินใจของตัวผู้กำกับและเขียนบทแหละว่าเขาอยากให้หนังเนี่ยมันดูเต็มไปด้วยข้อมูลและ realistic ที่สุดแต่มันก็เข้าใจได้เพราะว่า หนังอันนี้เนี่ยมีคนเยอะมากมีคนที่ส่วนช่วยในการแบบช่วยเด็กคนเนี่ยเยอะมากๆไม่ว่าจะเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดเหล่าหน่วยซิลทั้งหลายเหล่า นักดำน้ำเนี่ยหมอเนี่ยมันเยอะมากการจะแบบโอ้โหใส่ดราม่าคนทุกคนเนี่ยให้เราอินกับคนเราเนี่ยมันเป็นไปได้ยากนะครับที่จะเล่าให้มัน smooth เหมือนสารคดีเพราะสารคดีอ่ะเขาเล่าผ่านบทสัมภาษณ์เล่าผ่านอธิบายสารคดีมันจึงทำได้แต่หนังเนี่ย ถ้าเล่าผ่านอธิบายมากเกินไปเนี่ยมันจะเป็นการยัดเยียดใช่ไหม ผมเลย คิดว่าโทนหนังของ 13 Lives มีความคล้ายชินก็อดซิลล่าอ่ะชอบผมทำก็อดซิลล่าชินก็อดซิลล่าก็เป็นหนังที่หลายคนเนี่ย อาจจะบ่นเรื่องนักแสดงคนเยอะมากและไม่มีการโฟกัสใครเลยไงเพราะชินก็อดซิลล่าก็ตั้งใจให้หนังเนี่ยมันเกี่ยวกับรัฐบาลคนหลายคนคนหลายหน่วยงานเนี่ยมารับมือกับตัวก็อดซิลล่าดังนั้นตัวที่เขียนโน้ตเนี่ยคนเขียนบทด้วยเนี่ยเขาก็ไม่ตั้งใจให้เราเนี่ยไปอินกับตัวละครแต่ตัวละครหนึ่งมากเกินไปให้เรารู้ว่าเขาองค์กรเขาเนี่ยเขาร่วมมือกันยังไงซึ่งผมเชื่อว่า 13 Lives เนี่ยก็มาโทนใกล้เคียงกันคือเหล่าผู้คนมากมายเหล่าหน่วยงานรัฐบาลทหารจิตอาสาจากต่างประเทศเนี่ยเขามาร่วมมือกันยังไงมีอุปสรรคบ้างแต่ว่าเขาก็ผ่านมาได้และเรามาในแง่ของความ realistic นะครับนี่คือสิ่งที่ผมคิดกับหนังเรื่องนี้ไง ซึ่งก็อาจจะเสียดายหน่อยที่เขาไม่ปรุงแต่งไง <laughs> คือแบบโอ้โหคือผมกะว่าจะดูเนี่ยผมเชื่อมั่นในตัวผู้กำกับเองว่าเขาจะทำฉากดราม่าให้เราเนี่ยร้องไห้หรือแบบโอ้โหมันตื้นตันใจ แต่มันก็เป็นความตั้งใจของเขานะที่ทำให้หนังเนี่ยมันดู real นะครับในแง่ของความแบบเป็นธรรมชาติสุดเท่าที่จะทำได้ โดยไม่มีการปรุงแต่งอะไรให้มากมายนะครับ แต่ว่าหนังถ่ายสวยมาก พอมันเป็นหนัง production ฝรั่งเนี่ยอะไรอย่างมันก็เลยดูสวยไงทั้งแบบฉากเฉิกเอยงานภาพเอย production design เอย special effect เอยเนี่ย ก็แล้วว่าของเขายังไงก็เขาเหนือของไทยเนาะในแง่ของทุนสร้าง production นะครับ อันนี้มันปฏิเสธไม่ได้เนาะ แต่ก็ยอมรับว่านี่คือหนังฝรั่งที่แสดงความเป็นไทยได้ออกมาได้ดูดีมากๆนะครับ ยอมรับเลยนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดใครโอ้โหดูขนาดนี้ ยังไม่ดูอีกก็ไปดูเลยนะครับ เพราะแต่คนก็จะรู้ว่ามันจบเรื่องราวไปยังไงเนาะแต่ไปว่าเรามาดูการแสดงของคนไทย ดูว่าผู้กำกับที่เป็นคนฝรั่งเนี่ยกำกับนักแสดงไทยยังไงนะครับเรียกว่าชื่นชมจุดนี้ ถ้าเกิดใช้คะแนนเนี่ยผมให้ประมาณ 8.5 นะครับ ในแง่ของความสมบูรณ์ของหนังความ realistic ของหนังเนาะจริงๆน่าใจมากกว่านี้ด้วย ถ้าเกิดหนังมันดูมีแบบปรุงแต่งสักนิดหน่อยก็ได้ให้เราอินมากกว่านี้นะครับ เพราะแบบอะไรฉากที่คุณสมานเสียชีวิตเนี่ย เราควรจะอินมากกว่านี้ใช่ไหมในแง่ของการปูตัวละครนะครับคนไทยเราอินแน่นอนเลยเรารู้จัก คนเหล่านี้อยู่แล้วนะครับ ว่าเขาเนี่ยเจออะไรมานะครับ แต่ในแง่ของถ้าเกิดสมมติแบบดูมองของคนต่างประเทศที่เขาอาจจะไม่รู้เรื่องราวอะไรมากเนี่ยผมกลัวไงว่าเขาอาจจะไม่อิน แต่ดูจากคะแนนใน Rotten Tomato เยอะมากเลยนะ แสดงว่าหลายคนชื่นชมตัวหนังนะครับในแง่ของความระทึกของหนังนะครับ ก็ประมาณเนาะแล้วท่านผู้ชมคิดยังไงกับ 13 Life ก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับ คิดว่าพรุ่งนี้หรือไม่ก็วันจันทร์เนี่ย ผมก็จะรีวิว Prey นะครับ Predator เห็นเขาชมกันตั้งนานว่า นี่คือภาคดีสุดนะ คือดีกว่าภาคแรกที่อันโนเล่นอีกอะเรียกว่าโอ้โห ผ่านมา 4 ภาค เพิ่งจะมีภาคที่แบบเขาชมกันจริงว่ามันยอดเยี่ยมนะครับ ก็รอดูใน Disney Plus นะครับ แล้วก็จะมารีวิวกันว่ารู้สึกยังไงนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ